สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๊กพาทุกท่านมาดูมะนาวแป้นพิจิตรนะคะ มะนาวแป้นต้นนี้ ให้ผลออกผลออกลูกเยอะมาตลอดช่วงฤดูกาลเลยนะคะ ในวันนี้เดี๋ยวพามาชมลูกสวยๆของมะนาวแป้นพิจิตร มีลักษณะลูกดกแล้วก็เป็นพวง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ จะเห็นว่าตรงฝั่งนู้นเยอะเลยนะคะ ลูก มะนาวนะคะ จะเป็นลูกที่มี ขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ เต็มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลย มะนาวแป้นพิจิตร ที่พาทุกท่านมาชมนี้จะมีลูกออก ตลอดช่วงฤดูกาลเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกขนาดเล็กขนาดใหญ่ในช่วงฤดูหน้าฝนนี้ พาทุกท่านมาดูลูกมะนาว ปลูกครั้งเดียวให้ ผลผลิต ได้กินตลอดช่วงฤดูกาลเลยนะคะ ความพิเศษของ มะนาวแป้นพิจิตร ปลูกได้ปลูกครั้งเดียว การออกลูกของเขานี้ ตลอดช่วงฤดูกาลเลยนะคะ ไม่ว่าจะฤดูร้อน ที่ผ่านมาแล้วก็ฤดูฝน ก็จะมีลูกติดลูก ได้ให้กินตลอดเลยนะคะ ซึ่งเป็นมะนาวที่ น่าปลูกมากเลยนะคะสำหรับมะนาวชนิดพันธุ์นี้ ลูกก็ยังไม่โตมากนะคะ ช่วงฤดูฝนนี้ลูกมะนาว จะไม่ร่วงเหมือนฤดูหน้าร้อนนะคะ ที่ติ๊กพาทุกท่านมาชม ในคลิปที่ผ่านมาในช่วงเดือนเมษายนนะคะ มะนาวจะร่วงหล่นเต็มพื้นเลยนะคะ แต่สำหรับช่วงนี้มะนาว ลูกเขาจะ เจริญเติบโตดีนะคะ เพราะว่าได้น้ำฝนจาก หน้านี้นะคะ ลูกดกๆเต็มต้นเลยค่ะ ก็จะออกเป็นพวงนะคะ มะนาวแป้นพิจิตร เดี๋ยวจะพามาชมอีกด้านข้างฝั่งนู้นกันค่ะ อันนี้จะยื่นออกมาด้านนอกนะคะ ดูลูกดกๆเลย ลูกดกลูกงามมากเลยนะคะ ฝั่งออกมาด้านนอกนี้ เป็นมะนาวชนิดพันธุ์ที่น่าปลูก ต้องยกให้มะนาวแป้นพิจิตรเลยนะคะ